โอ้เค้กละเค้กฮะเดี๋ยวทำไมไปตัดตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวตัดไม่ตรงแล้วยังจะตัดไม่โดนกันอีกเฮ้ยไม่พอเฮ้ย ทำไมทำกันแบบนี้ ชาติหน้าชาติไหนน้ำก็ไม่หายท่วมหรอกสวัสดีค่ะ Melita X แมงมุมสาวผู้จะมาชำระล้างจิตใจของทุกคนเองค่ะ พูดเลยว่าตอนนี้เหนื่อยมากทำงานก็ทำต้องมาไล่ต้องมาวิดน้ำแล้ววันนี้นะคะ ทีมงานก็เลยส่งคลิปอันแสนจะผ่อนคลายค่ะ มาให้ Melita X คนนี้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน โอ้เค้กละเค้กฮะเดี๋ยวทำไมไปตัดตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวตัดไม่ตรงแล้วยังจะตัดไม่โดนกันอีกเฮ้ยไม่พอเฮ้ย อะไรไม่รู้ ฮะก็ดูตรงดีนี่ ก็ดูโอเคไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย เอาอะไรลงไปทำไมไม่หยุด มันไม่ตรงแน่ๆจะบ้าเหรอ ผ่อนคลายอะไรเนี่ย ทำไมชีวิตคนกำลังเครียด ทำไรอ่ะ เอาไปดิ มาสิ ยิบ ฮะ เอ้ยสวยสวยเฮ้ยเรียบเรียบเรียบนั่นแหละนั่นแหละ ทำไม ลง ลงสิ ล่วงสิเว้ย โอ้ ฮะอะไรนะยังมีภาพอีกเหรอยังไม่พออีกเหรอหนูไปทำอะไรให้พี่ไว้ยังต้องดูต่ออีกเหรอเว้ย แล้วยังจะใส่ถุงเท้าลงไปทำไมตอนซักมันจะทำยังไงวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยคนแก่มันไม่ผิด เอ็งไม่เข้าใจเขาว่าตัดอิฐเหรอ ย้ายบ้านเนี่ย ทำไมชอบทำตัวกันอย่างนี้ ว้าวฟุตบาทหรือว่าระเบิดน้ำเงาสุดยอดไปเลยเราจะไปกดตรงไหนดีนะ ราชการประทะกับเอกชนกันทุกคน ชาติหน้าชาติไหนประเทศฉันหาความเจริญไม่ได้ ถามจริงว่า ตอนเย็บไม่รู้สึกแย่เลยเหรอไม่ทำร้ายตัวเองแต่ทำร้ายคนที่นั่งข้างหลังที่สุด สุดยอดเลย สะพานลอยประเทศไทยสามารถชนะแรงโน้มถ่วงได้ 50 ปีที่แล้วและตอนนี้ <laughs> เสาไฟฟ้าชาวบ้านเขาอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย เอ็งจะซ่อมดีๆไม่ได้โอ้ยซ่อมอย่างเงี้ยซ่อม กูตรงไหนอะ ทำไม ทำกันแบบนี้ แล้วก๊อกนี้มันไม่ใช่ก๊อกอ่างล้างหน้า ตรงนี้สวยจังเลย ชีวิตในประเทศนี้ทำให้รู้สึกว่า ไอ้เรื่องแค่เนี้ยจิบจิบ ชาติหน้าชาติไหนน้ำก็ไม่หายท่วมหรอก แกกลับข้างอีกนิดนึง เห็นไหมมันเป็นรูบิกเรียงกันลงมาน่ะอีกนิดเดียว ตื่นเลย พอแล้วทำไมยังมาดูอะไรอย่างงี้พอแล้วพอแล้วมันทำไม รู้สึกเจ็บช้ำรู้สึกถึงอะไรที่มันไม่ดี ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะทำไมถึงทำกันแบบนี้ได้